กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้วันที่ สิบเก้า ของเดือนกรกฎาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ น้ำอ้อยก็จะพามาดูดอกกุหลาบในช่วงหน้าฝนนั่นเองค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวดูว่า ช่วงกุหลาบเอ่อหน้าฝนเนี่ยปกติแล้วอ่ะเอ่อตัว ไอตัวบุ้ง นะคะ ตัวที่มันจะมากัดกิน พวกใบเนี่ยมันจะเยอะมากเลยน้ำอ้อยก็เลยพามาดู ของ น้ำอ้อยเองนะคะ ที่ปลูกเอ่อดอกไม้นี่จะเป็นพันธุ์กุหลาบพวง แล้วก็กุหลาบ กุหลาบอ่ากุหลาบ สไตล์อังกฤษนะคะ ก็จะสวยมากแล้วก็มีกลิ่นหอม นี่ก็จะดอกใหญ่นะคะ ก็ปกติถ้าเราซื้อมาเนี่ยดอกมันก็จะไม่ไม่ใหญ่เท่านี้ อันนี้น้ำอ้อยใช้มิสเตอร์ฮิวมัสเรารองพื้นน่ะนะคะ ช่วงแรกๆเนี่ยมันก็อาจจะ ดินดินน้ำอ้อยไม่ค่อยดีด้วยค่ะ อันนี้เป็นดินที่น้ำอ้อยมาถมใหม่นะเนี่ยค่ะ แล้วเราก็มาปรุงเนี่ยจะเป็นพวก ไอ้แกลบดำด้วย แต่ว่าดินที่เป็นดินดินลูกรังของเขาจะอยู่ข้างใต้แต่น้ำอ้อยก็คือใช้วิธีการใช้มิสเตอร์ฮิวมัสเรารองก้นหลุมนะคะ แล้วก็เรามาดูสภาพใบนะคะ ใบ ใบช่วงหน้าฝนนี่ไม่ไม่แตะต้องมันเลยนะ มันก็จะแบบดูใบเก่านี่ก็ดูเหมือนพิกลพิการเนาะ แต่ว่า ใบใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะสังเกตได้ว่าปกตินะเมื่อเห็นที่บ้านอื่นเนี่ยเขาก็จะแบบ เหมือนกับมีตัวบุ้งมากัดกินมันเยอะค่ะ ช่วงหน้าฝน เพราะว่ามันจะแตกกิ่ง ใบอ่อนแบบนี้นะคะ เนี่ยต้นอ่อนเลย ต้นเขาจะอ่อนแล้วก็ ไอ้สภาพใบเนี่ยมันก็จะเขียวอ่อนด้วย มันเหมาะสำหรับตัวบุ้งจะกินมากๆ <laughs> นี่มันมันของน้ำอ้อยนี่คือไม่มีเลยนะคะ ไม่มีแล้วก็ไม่มีพวกเอ่อ เชื้อราต่างๆที่จะมาเกาะ นี่เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นกุหลาบพวงเนี่ยกุหลาบกุหลาบเดี่ยวนี่อยู่ตรงนี้นะคะ ดอกเขาก็จะแบบใหญ่มากอะค่ะ เนี่ย ก็จะประมาณว่าเหมือนกำมือหนึ่งเท่ากับกำมือหนึ่ง แต่ปกติที่เราไปซื้อมันจะไม่ดอกใหญ่ขนาดนี้นะคะ ดอกเขาก็จะไม่ใหญ่ขนาดนี้ สีก็จะไม่ไม่ค่อยได้สวย ขนาดนี้ รู้สึกว่าพอเราลองก้นหลุมด้วยมิสเตอร์ฮิวมัสของเราเนี่ย ดอกเขาก็จะแบบมีความที่กลีบเขาก็จะหนา นะคะหนา เนี่ยค่ะ ปกตินี่คือแตะไม่ได้เลยนะ ดอกกุหลาบชนิดพวกนี้ร่วงเลย ถ้าเขาบานแล้วปุ๊บแตะแล้วร่วงเลย แต่อันนี้คือ กลีบเขาแข็งแรง ในขณะที่หน้าฝนนั่นนะคะ หน้าฝนในปกติแล้วเราจะ เห็นดอกกุหลาบบานไหมมันก็บานนะ แต่ว่ามันจะโดนตัวบุ้งกินเยอะไงช่วงหน้าฝน นะเนี่ย ของเราก็จะมีอย่างนี้นะ จริงๆแล้วเราต้องควรจะทำโครงดัดเขานะคะ เพราะว่า ดอกเขาสวยมาก สี สีตัวนี้เป็นสีโอรสผสมสีชมพูนะคะ ก็สวยเพราะเป็นกุหลาบกุหลาบแบบกุหลาบสไตล์อังกฤษกุหลาบพวงด้วยนะคะ แล้วก็ ดก ขึ้นเยอะมากเลยคุณผู้ชมคือช่อหนึ่งข้างบนเนี่ยเขาจะออก ไม่ต่ำกว่า สามสี่ ดอกนะคะเนี่ยนี่ดอกใหญ่มากดอกเท่ากำปั้นกำปั้นเลย เออ อันนี้ก็ข้างบนสุดนะคะ สีสวยมากค่ะ ก็จะไม่ไม่ไม่มี ไม่มีหนอนกัดกินนะคะจะสังเกตได้ว่าใบเนี่ยมันจะ เอ่อมีความ มีความเขียวเขียวอ่อนแล้วก็ เหนียวหนาอันนี้ก็ยังไม่ค่อยหนาเท่าไหร่มันมันเพราะมันเป็นยอดอ่อนเนาะ แต่เดี๋ยวพักนึงเนี่ยใบเขาจะแข็งแรงมาก อันนี้คือเป็นกุหลาบกุหลาบชนิดพวงในส่วนโซนหน้าบ้านนะมั้งนะคะคือแบบ มัน ออกเยอะมากอะ <laughs> แล้วก็สีก็สวยมากด้วยนะคะค่ะเขาจะสับขับสีได้ดีเลยนะคะ เนี่ย ของเราเนี่ยเราส่ง ธาตุอาหารไปเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นดอกกุหลาบเราเนี่ยจะค่อนข้างที่จะ มีขนาดใหญ่แล้วก็สีสันสด สวยนะคะแล้วก็บานนาน เวลาเขาบานในบานนานมากเราว่าจะไม่ค่อยได้ตัดเขานะคะเพราะว่าเอ่อที่จริงแล้วถ้าเขาดอกเนี้ยเราก็ควรจะตัดเพื่อให้เขาแตกกิ่ง แตกกิ่งเยอะๆแตกกิ่งปุ๊บเขาก็จะมีดอกเยอะขึ้น แต่เอ่อในในเนี้ยว่าต้องการที่จะดูธาตุอาหารที่เรา ส่งให้เขานะคะเนี่ยถ้าต้นถ้าต้นอย่างเงี้ยเขาก็จะว่าจะลองให้เขาสู้ด้วยตัวเองนะคะเพราะว่า บางต้นเนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยอาจจะอาจจะว่าเอ่อตัวใบของเขาข้างล่างเนี่ยไม่ค่อยดีแต่เราดูว่าเขาจะเอ่อมีภูมิต้านทานที่จะ เอ่อช่วยเหลือตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนเพราะเราลองก้นหลุมไปแล้วนะคะ แล้วเราก็จะดูการเปลี่ยนแปลงเนาะในดูแปลงนู้นของน้องมานะคะ แปลงนี้นะคะ นี่ก็ เอ่อแปลกตรงที่ว่า ลองก้นหลุมเหมือนกัน ลักษณะ ดูนะคะดินที่เราแตกอย่างเงี้ยค่ะที่เพราะว่ามัน เอ่อ เนี่ยค่ะนี่น้องว่าทำการทดลองอะเนาะดินดินข้างบนเนี่ยเราจะยกยกโคกขึ้นมาคือไม่ได้ยกโคกอะคือเป็นตะฝั่งขึ้นมาเลยนะคะเราทำ อ่าถมดินแล้วก็ให้เมื่อกะว่าจะปลูกในแปลง ทีนี้เหมือนแบบ เวลาเรายกโคกขึ้นมาแล้วปุ๊บถ้าเราทำความชุ่มชื้นมันไม่ดีคือหมายความว่ามันแห้งนั่นเองค่ะ พอมันแห้งปุ๊บเนี่ยต้นมันก็จะไม่ค่อย ไม่ไม่ค่อยโตไม่ค่อยอ่าแตกกิ่งเหมือนกับเหมือนกับต้นนู้นเพราะว่าต้นนู้นมันใหญ่ใช่ไหมคะแล้วปลูกมาก่อนด้วยแต่ว่า เอ่อ เราปลูกลงดินเลย ลงดินแต่ว่าดินเรา เราค่อนข้างมีความชื้นเห็นไหมคะท่านผู้ชมจะเห็นว่าตรงนู้นอ่ะ ตรงที่น้ำอ้อยชี้อ่ะ ตรงที่ใกล้ ใกล้กระแป๋งน้ำ นะคะ ที่ ที่เด็กทำไว้เนี่ย อันเนี้ย อันเนี้ยเขามีความชื้นไงคะ จะเห็นได้ว่าสภาพที่มันมี มันมีความชื้นเนี่ย ที่มันมีน้ำ เพราะฉะนั้นน้ำคือหัวใจหลักเห็นไหมคะนั่นนะคะ ที่ไม้ปักนะ ค่ะ น้ำคือหัวใจหลักนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอ พอเรา เอ่อ เรา เราส่งน้ำได้ดีเนี่ย เอ่อ พวกนี้เขาก็จะแตกกิ่งได้ดี เพราะฉะนั้นเน้นในเรื่องของการทำ ทำ เอ่อ ทำดินโดยรอบนะคะ ให้รากเขาถึง แต่นี้เวลา เอ่อ คนอื่นก็หวังดีให้เราหรือว่าเด็กที่ไม่ ไม่ เรา เราบอกเขาเนี่ยมันจะไม่ค่อยเข้าใจ เขาจะเอาปุ๋ยเข้ามาใส่ตรงโคนต้นนี่ผิดวิธีนะคะ ที่จริงแล้วเราต้องใส่รอบบริเวณทั้งหมดที่เป็นช่องว่างนะคะ เพราะว่ารากเข้าไปหมดแล้ว ทั้งพื้นที่นี่เราสาดปุ๋ยเข้าไปได้หมดเลย นะคะ นี่คือวิธีการที่ถูกต้องค่ะ วันนี้น้ำอ้อยก็จะกล่าวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าน้ำอ้อยแค่เอาตัว ดอกกุหลาบช่วงหน้าฝนมาให้ดูว่าเออแบบมันไม่มี มันไม่มี เอ่อ ไม่มีหนอนมากินนะคะ เพราะว่าเนี่ยมันก็จะมีบ้างนะเล็กน้อย อันนี้ อันนี้เป็นต้นโปรดของน้ำอ้อยเลยนะคะ เพราะว่า เพิ่งจะฟื้น ดอกเขานี่คืองงมาก บางทีก็เป็นสีชมพู สีขาว แล้วก็สีเหลือง สีโอรสสามสีเขาจะมีอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นนี้น้ำอ้อยค่อนข้างหวง แต่ก็ แต่ก็จะโดนแย่งซีนไปเสมอ บางทีก็จะมีแบบ เอ่อ แม่หวันดีมาตัดนะคะ นี่เพิ่งจะ เพิ่งจะเลี้ยงใหม่นะคะ เกือบตายนะคะ เพราะว่าตัดสั้นเกินไปนะ ก็วันนี้ น้ำอ้อยก็จะเอามา ให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ เนี่ยที่จริงก็ต้องตัดนะ ถ้าเราตัดแล้วปุ๊บโหแต่เนี่ยก้านแข็งมาก น้ำอ้อยต้องการ เอ่อ ต้องการที่จะเพาะมันนะคะ ต้องการที่จะ เขาเรียกอะไร เรา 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 เราต้องการที่จะตอนกิ่งมัน แต่บางทีถ้าต้นไหนห่วงๆนี่เราปลูกนี่เราต้องดูแลใกล้ชิดนะคะ เพราะเผลอแป๊บเดียวนะคนไม่รู้เนี่ย เรียบร้อยเลยนะคะ นี่เป็นต้นที่แบบโอ้โหสวยงามมาก คือน้ำอ้อยคิดว่าคนตอนที่คนผสมพันธุ์นี่เก่งมากค่ะ เพราะว่าน่าจะหายากนะ สีแบบนี้ หรือว่าหาง่ายก็ไม่รู้ แต่ว่าสำหรับน้ำอ้อยแล้วคือชอบมาก เพราะว่า สีของเขาเนี่ยดูมีความสลับซับซ้อน สีนี่คาดเดาไม่ได้เลยว่าเป็นสีอะไร และกลีบก็แข็งแรงมากนะคะ อันนี้ของเราเนาะ ค่ะ วันนี้น้ำอ้อยก็กราบลาไปเพียงเท่านี้ ถ้าใครสนใจก็ โทรมาหาน้ำอ้อยนะคะ แล้วมาพูดคุยได้ในเรื่องของการที่จะดูแลดิน แล้วก็ทำยังไงให้มีศัตรูพืชให้น้อยที่สุดนะคะ หรือแทบไม่มีเลย ค่ะ อยู่กับน้ำอ้อย วราภรณ์ ยารังษีนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หก แปด เจ็ด แปด สี่ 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 นะคะ ถ้าใครไม่ทันก็ เอ่อ กดไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามน้ำอ้อยนะคะ แล้วก็ เอ่อ เข้าไปดูเบอร์โทร น้ำอ้อยจะฝากไว้ใต้ลิงก์นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หก แปด เจ็ด แปด สี่ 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 วันนี้น้ำอ้อยกราบลาไปเพียงเท่านี้กับดอกกุหลาบ ที่ เอ่อ ไม่มีศัตรูพืชรบกวนนะคะ ก็สวยมากค่ะ เราก็ปลูกแล้วส่งกลิ่นหอมด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้น้ำอ้อยกราบลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ